สวัสดีค่ะมาแล้วนะคะ วันนี้ก็มา อัพนะคะคลิปใหม่นะคะในไลฟ์สดวันนี้นะคะ วันนี้เนาะเป็นวันพุธนะคะ วันพุธเนาะวันพุธนะคะ ก็ท่านใดที่ติดตามชมผ่านช่อง YouTube Coach Neng นะคะเหน่งก็จะมาลงคลิปใหม่ๆของบอนสีนะคะ ทุกวันพุธ ศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์นะคะ หลังประมาณสัก6โมงเย็นประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวติดตามชมไปด้วยกันสวนเราอยู่ที่จังหวัดระยองนะคะ แล้วก็ราคาในคลิปนะคะ ในคลิปนี้จะเป็นราคาที่รวมจัดส่งเรียบร้อยแล้ว ส่ง EMS นะคะ กับไปรษณีย์ไทย จัดส่งทุกวันพฤหัสนะคะ วันเสาร์แล้วก็วันจันทร์นะคะ วันจันทร์วันนี้ก็มีบอนสีสวยๆมาแบ่งหลายกระถางเลยค่ะ ลองชมดูนะคะ จะเป็นบอนสีที่อยู่ในกระถาง4นิ้วเป็นไม้ผ่าหัวนะคะ เป็นไม้ผ่าหัวอย่างต้นแรกนะคะ อย่างต้นแรกต้นนี้เลย ต้นนี้มาเลยนะคะ ต้นนี้นะคะนะต้นนี้นะ เป็นศิลานะคะ ด่างเหลือง ศิลาด่างเหลืองนะคะ ด่างเหลืองนะคะ ราคาอยู่ที่400 บาท 400 นะคะ 400 400 บาทนะคะ 400 บาทนะคะ ด่างเหลืองเนาะ ศิลาหุ้มทองด่างเหลือง 400 บาทนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะจะเป็นเจ้าปอแก้ว เจ้าปอแก้วนะคะ ราคาที่ 450 450 นะคะ 450 ส่วนถัดมาจะเป็นเพชร จรัสแสงนะคะ เพชรจรัสแสงเป็นไม้แยกหน่อนะคะ เป็นไม้แยกหน่อ ราคาอยู่ที่ 400 บาท มีทั้งหมด 3 กระถางนะคะ อันนี้เป็นเพชรจรัสแสงกระถางที่ 1 นะคะ แล้วก็เพชรจรัสแสงกระถางที่ 2 นะคะ กระถางที่ 2 แล้วก็กระถางที่ 3 นะคะ กระถางที่ 3 ราคาเท่ากันนะคะ อยู่ที่ 400 บาทนะคะ 400 บาทนะคะ เป็นไม้แยกหน่อเพชรจรัสแสง แล้วก็ด้านบนนี้นะคะ ด้านบนนี้เป็นพญานาคราช พญานาคราชนะคะ พญานาคราชนะคะ พญานาคราชสวยๆเลยค่ะ เป็นบอนกาบไม่มีแข้งนะคะ พญานาคราชราคาพิเศษนะคะ ราคาพิเศษอยู่ที่ 150 นะคะ 150 บาท ต้นสูงประมาณสัก 15 เซนนะคะ 15 เซนนะคะ แล้วด้านข้างนะคะ ด้านข้างสวยๆอย่างนี้เลย สวยๆอย่างนี้เลยค่ะ เป็นบอนสีวันศุกร์ เป็นบอนใบกลม ประเภทกัดสี อยู่ในตับวันนะคะ อยู่ในกระถาง 4 นิ้ว ฟอร์มกอ มีทั้งหมด 5 ใบ 1 หลอด ราคาอยู่ที่ 180 180 นะคะ 180 ส่วนด้านข้างนะคะ ด้านข้างจะเป็นรวยล้นฟ้า รวยล้นฟ้า เป็นบอนใบยาว ประเภทกัดสีเช่นกันนะคะ รวยล้นฟ้า ฟอร์มกอ ราคาอยู่ที่ 150 150 บาท ส่วนถัดมานะคะ ตรงนี้มุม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 นี้นะคะ มุมนี้นะ จะเป็นฤาษีโกนธัญญะนะคะ ราคาที่ 900 บาท 900 900 วันนี้มีมาแบ่งทั้งหมด 4 ถาดนะคะ 4 ถาด ประมาณ 4 ถาดเนาะ 4 ถาด ต้นถัดมานะคะ ต้นถัดมาถาดที่2เนาะถาดที่2เรามาถาดที่2กันถาดที่2นะคะหนึ่งจะมีนะคะ นางรากสดนางรากสดนะคะ กระถางละ250 บาทรวมส่งนะ250รวมส่งนะคะ นางรากสด ส่วนถัดจากนางรากสดจะเป็นบอนกาบที่มีชื่อว่าพรสวง เป็นไม้แยกหน่อนะคะ พรสวงนะเป็นไม้แยกหน่อนะคะ เดี๋ยวขอแบบแม่ค้าแอบดูราคาหนึ่งนะคะ นี่ราคาน่ารักมาก ราคาอยู่ที่280 280นะคะ280ถัดขึ้นมาด้านบนด้านบนด้านบนต้นนี้ก่อนเลยนะคะเมืองเกาะเกร็ดนะคะเมืองเกาะเกร็ดนะคะ ราคาอยู่ที่นะคะราคาอยู่ที่นะเมืองเกาะเกร็ดอยู่ที่350นะคะ350 350 บาทรวมส่งแล้วก็ด้านข้างนะคะก็จะชื่อว่ากบพิษกบพิษอยู่ที่150 บาท150 บาทส่วนตรงนี้นะคะตรงนี้นะใบใหญ่ๆป้ายๆนะคะชื่อว่ารัตนรุ่งเรืองนะคะรัตนรุ่งเรืองอยู่ที่ 1,200 บาท1200นะคะ1,200 บาทส่วนตรงนี้นะคะตรงนี้นะสวยๆแบบนี้นะเทพสายรุ้ง เทพสายรุ้งนะคะกระถางนี้อยู่ที่450 450นะคะ450ด้านบนนะคะเป็นนพเก้านะคะนพเก้าป้ายแล้วป้ายแล้วนะคะนพเก้าเนาะมีทั้งหมด4ใบนะคะ4ใบ4ใบอยู่ที่300 บาท300 บาทส่วนอันนี้เป็นเทพสายรุ้งแผงเขียวนะคะเทพสายรุ้งแผงเขียวแต่เขาป้ายนะป้ายฮาร์ฟนะคะป้ายฮาร์ฟอยู่ที่300 บาทนะคะ300 บาท ด้านล่างนี้นะคะเป็นไม้แยกหน่อนะท่านใดชอบนะคะหลวงล่าเสน่หา หลวงราเสน่หานะคะเป็นไม้แยกหน่อเพราะว่าสีเข้ามาเลยถ้าไม้แยกหน่อจะเป็นบอนใบยาวประเภทกัดสีนะคะอยู่ที่200 บาทเป็นไม้แยกหน่อนะคะ ด้านบนด้านบนตรงนี้นะคะไม้ป้ายไม้ป้ายรัตนสินรัตนสินป้ายทุกใบอยู่ในกระถาง4นิ้วอยู่ที่300 บาท300 บาทนะคะส่วนตรงนี้ป้ายเหมือนกันนะคะป้ายเหมือนกันแรไอเทมบอนเทพนะคะป้ายทุกใบนะคะป้ายทุกใบดารานพรัตน์ในกระถาง4นิ้ว ราคาอยู่ที่900 บาทนะคะ900นะคะ900ส่วนด้านข้างนี่มาแล้วบอนกาบมาสายบอนกาบนิดนึงนะคะบอนกาบบอนกาบ บอนกาบกระถางนี้นะคะเทพสายรุ้งเนาะเทพสายรุ้งนะคะราคาอยู่ที่300 บาทกระถางนี้นะคะ300 บาทส่วนด้านนี้นะคะกระถางที่1นะคะอยู่ที่350 350นะ350ทั้ง3กระถางนี่กระถางที่1นะคะ350กระถางที่2 350และกระถางที่3นะคะ350เช่นกันนะคะเช่นกันเช่นกันนะคะส่วนด้านข้างนะคะถัดมานิดนึงด้านข้างถัดมานิดนำโชคนะคะกระถางนี้อยู่ที่150 บาทนำโชคเป็นบอนใบกลมประเภทป้ายอันนี้เป็นนำโชคแม่ป้ายนะคะ อยู่ที่ 150 ส่วนกระถางนี้นะคะ กระถางนี้ใบใหม่นะใบใหม่ใบเล็กอะใบเล็กอะนะคะเขาป้ายแล้วอยู่ที่180 180 ส่วนต้นนี้นะคะเป็นต้นใหญ่นะคะ สูงประมาณสัก15เซนป้ายแล้วนะคะ ป้ายด้วยอยู่ที่300บาทนะคะนำโชค ต้นนี้นะคะอยู่ที่300บาท300บาทนะคะ ส่วนต้นนี้เป็นกรุงเทพนะคะน่ารักน่ารักอยู่ที่150บาท แล้วก็ใกล้ๆกันใกล้ๆกันนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะศิรานักปราชญ์ศิรานักปราชญ์นะคะแอบนิดนึงศิรานักปราชญ์อยู่ที่250 250มี2กระถางนี่กระถางที่1นะคะ ส่วนนี้กระถางที่2ค่ะศิรานักปราชญ์250รวมส่งนะคะรวมส่ง ส่วนสวยๆอย่างนี้เลยอ่ะโชว์เขาก่อนแล้วกันนะคะอันนี้นะคะเป็นมุกดาหารป้ายเป็นไม้แยกหน่อสูงประมาณ20เซนมีทั้งหมด4ใบนะคะ4ใบป้ายทั้ง4ใบเลยนะคะทั้ง4ใบเลยอยู่ที่600บาทนะคะอยู่ในกระถาง4นิ้วส่วนด้านล่างนะคะน่ารักน่ารักอย่างนี้กระถาง3นิ้วอสงไขยวันนี้มีมาแบ่ง1กระถางราคาอยู่ที่350 350นะคะ350ถาดที่3ไปแล้วเรามาถาดที่4กันถาดที่4นะคะต้นนี้จะเป็นชมพูขวัญจิริขวัญจิริเป็นบอนใบไผ่อยู่ที่200บาทนะคะ เจ้าชายเจ้าพญากัมพุทธก็200บาทเช่นกันส่วนด้านนี้จะเป็นอัปสรนะคะอัปสรสวรรค์นะคะอยู่ที่200เหมือนกันป้ายแล้วฟอร์มกอส่วนต้นนี้น่ารักมาก จิ๋วๆนะคะป้ายนิดๆ100บาทนะคะ100บาท100บาทแล้วก็นี่นะคะด้านข้างนี้จะเป็นนะคะรวยล้นฟ้า150นะคะล้นฟ้า150แล้วก็นี่ค่ะนี่ริ้นมังกรไฟริ้นมังกรไฟอยู่ที่280 280มี2กระถางนะคะมี2กระถางนะมี2กระถาง แล้วก็ปลายฝนต้นน่ารักอย่างนี้นะคะปลายฝนเนาะเริ่มกัดสีแล้วเป็นบอนกัดสีอยู่ที่120บาทนะคะ120บาทนะ120บาทเดี๋ยวหนึ่งจะพามาชมบอนมีบางส่วนด้วยนะคะที่อยู่นี่เป็นบอนต้นใหญ่ๆนะคะต้นใหญ่ๆนี่อันนี้นะคะจะเป็นวันศุกร์ฟอร์มกอใหญ่มากใหญ่มาก กระถางนี้นะคะกระถางนี้เนาะใหญ่มากนะคะราคารวมส่งอยู่ที่นะคะราคารวมส่งอยู่ที่400บาทนะ400ฟอร์มกออันนี้เท่ากับ2ฝ่ามือนะ2ฝ่ามือเลย2ฝ่ามือเลยนะคะอยู่ที่400บาทเผื่อท่านใดหาไซส์ตั้งแม่ผ่าหัวนะคะขยายพันธุ์หรือสถานะโชว์อะไรเงี้ยสามารถรับไปอันนี้เขาอยู่ในกระถาง5นิ้วครึ่งนะคะเปลี่ยนเป็นกระถาง6เป็นกระถาง8นิ้วได้เลยนะคะ ราคาจะส่งอยู่ที่400บาทนะคะ400นะ400นะคะ40แล้วก็จะมีบอนสีตรงนี้ค่ะชื่อว่าเจ้าสาวป้ายแล้วป้ายแล้ว อยู่ในกระถางนะคะเจ้าสาวนะป้ายแล้วนะอยู่ในกระถาง5นิ้วประมาณ5นิ้วครึ่งนะคะเจ้าสาวราคาอยู่ที่660 660บาทนะคะ ทรัพย์เจริญก็มีนะคะชมพูทวีปก็มีนะคะแบบนี้ตรงนี้เนาะ ตรงนี้เดี๋ยวขอพาไปชมในนี้ก่อนนะคะเรามีหลายที่เนาะนี่ในกล่องในกล่องในกล่องไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมแสงนะคะในกล่องเนาะ ในกล่องนะคะในกล่องเดี๋ยวหนึ่งลองดูก่อนว่าแสงได้ไหม แสงน่าจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะในกล่องก็มีนะคะมีเทพบุตรมีอะไรด้วยเดี๋ยวพาไปชมต่อนะคะว่าที่สวนเรามีอะไรบ้างนะคะอันนี้เป็นปมมีตรงนี้ด้วยนะคะเจ้าปอแก้ว เจ้าปอแก้วในกระถางนะคะในกระถาง6นิ้วนะคะมีทั้งหมด4ใบ1หลอดนะคะเจ้าปอแก้วต้นนี้ราคาอยู่ที่800บาทนะคะรวมส่งนะ800รวมส่งนะคะใบก็ประมาณเกือบฝ่ามือมี4ใบ1หลอดอยู่ในกระถาง6นิ้วเจ้าปอแก้วนะคะ800บาท800นะ800นะคะ800 800เลขที่ออก800นะคะ800เราก็จะมีต้นแบบนี้ด้วยเนี่ยค่ะอาจารย์มั่น อาจารย์มั่นใหญ่มากนะคะเดี๋ยวนี่ให้ทาบมือ นี่คือแบบ ใหญ่มาก <laughs> ใหญ่มากนะคะอาจารย์มั่นนะคะอาจารย์มั่นเรามีต้นเป็นไม้แยกหน่อนะคะไม้แยกหน่อแบ่งด้วยนะคะอาจารย์มั่นแบบนี้นะคะนี่คือต้นแม่เขานะนี่คือต้นแม่นี่คือต้นลูกนะคะต้นลูกนะคะของอาจารย์มั่นมีด้วยนะแบ่งต้นละ150บาทถึง300บาทนะคะนี่ต้นลูกของเขาเป็นไม้แยกหน่อนะคะของอาจารย์มั่นเนาะเป็นไม้แยกหน่อนะคะ แล้วก็จะมีต้นลูกของไก่เมรีอันนี้คือไก่เมรีนะคะไก่เมรี ไก่เมรีแล้วก็ด้านล่างนี้นะคะเป็นแม่ของนางรากสดนะคะแม่ของนางรากสด2ต้นเมื่อสักครู่นี้นะคะนี่เป็นต้นแม่ของเขาแล้วก็จะมีเพชรศรีปทุมนะคะเพชรศรีปทุมอยู่ตรงนี้ เรามีบอนเก่าด้วยนะคะเพชรศรีปทุมเพชรศรีปทุมนะคะเล็กๆอันนี้ก็เป็นไก่ฝรั่งไก่ฝรั่งเราก็มีนะคะแล้วก็มีติงเซี่ยเหลียง ติงเซี่ยเหลียงฟอร์มกอตรงนี้1ต้น ส่วนตรงนี้เป็น ยอด มงกุฎ ยอดมงกุฎนะคะยอดมงกุฎสวยๆเลยนะ1กระถางนะคะเป็นยอดมงกุฎเนาะมียอดมงกุฎแล้วก็จะมีนะคะแบ่งได้มีไทยนิยมไทยนิยมด้วยนะคะมีไทยนิยมแล้วก็จะมีศิลาสยาม ไทยนิยมศิลาสยาม มีบุพเพสันนิวาสนะคะป้ายด้วยนะป้ายนะคะเนี่ยเขาป้ายนะบุพเพสันนิวาสนะคะป้ายนะมีบุพเพสันนิวาสแล้วก็มีนกสดายุนะคะมีนกสดายุด้วยมีนกสดายุด้วยนะคะแบ่งเนาะ มีนกสดายุมี มัคควานรังสรรค์นะคะแล้วก็นั่นจะเป็นนะคะพระนคร พระนครแล้วสวยๆนั่นเลยนะคะนางไหมแล้วก็ใหญ่ๆนี่เลย <laughs> สีแดงๆนะคะบับเบิลเรสนะคะเป็นฟอร์มกออันนี้เป็นหน่อเนาะต้นนี้ก็สวยนะคะต้นนี้ก็สวยต้นนี้เป็นลูกไม้นะคะเป็นลูกไม้ใบใหญ่มากใบใหญ่กว่าฝ่ามือเยอะเลยนะคะเป็นลูกไม้ เป็นลูกไม้นะคะ สวยๆนะคะ สอบถามเข้ามาได้นะคะ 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 สนใจสอบถามมาได้เลย ลูกไม้นะคะ เยอะเลย แล้วก็มีลูกไม้ด้วยนะคะ มีลูกไม้ด้วย แล้วก็มีบอนสีบอนสุกด้วยนะคะ บอนสีบอนสุกก็จะมีต้นแบบไซส์ที่พอจะส่งได้นะคะ เป็น4ใบนะคะ อยู่ที่350 บาทนะคะ จะอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ ตรงนี้มี4ใบนะคะ 4ใบ บอนสีบอนสุกนะคะ วันศุกร์เป็นบอนใบกลมกับสีชมพูอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ส่วนตรงนี้มีลูกค้ารับไปแล้วชมพูพันทิพย์นะคะ ก็ฝากในส่วนของคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ลูกค้าสนใจชอบต้นไหนนะคะ ทักทายมาได้นะคะ เดี๋ยวเหน่งจะใส่ข้อมูลในส่วนของนะคะ Facebook LINE แล้วก็เบอร์โทรติดต่อนะคะ ขอบคุณค่ะ